ก็สวัสดีนะครับ ผู้ที่รับชมคลิปนี้ทุกท่านนะครับ ซึ่งผู้ที่รับชมคลิปนี้อาจจะมาจากเพจSurvey Community หรือมาจากทาง Channel SURVEY-SERGEANT นะครับ ก็มีผมเป็นผู้ดูแลอยู่ท่านเดียวนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาติวข้อสอบเข้ากรมที่ดินนะครับ ตำแหน่งนายช่างรังวัดปฏิบัติงานนะครับ ก็ชีตเนี่ยเป็นชีตที่ผมทำสรุปแล้วมีจัดจำหน่ายไว้ในเพจนะครับ ซึ่งท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถซื้อตัวเต็มมา ศึกษาได้นะครับ เพราะว่าอีกมีเวลาเตรียมตัวไม่ถึงเดือนเดี๋ยวก็จะสอบกันแล้ว ซึ่งผมก็สรุปเนื้อหาสำคัญลงไว้ในชีตหมดแล้วพร้อมของแถมมากมายนะครับ สามารถอ่านแล้ว สอบติดได้เลย ผมมั่นใจเลยว่าถ้าอ่านแล้วจำได้นะ อ่านแล้วจำได้แล้วเข้าใจทำได้ก็คือสามารถสอบติดได้เลยในปีนี้นะครับ ก็ ผมจะมาติวในแต่ละตอนที่ผมสรุปไว้นะครับ เป็นติวคร่าวๆนะครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมนะครับ ในตอนที่1นะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ กรมที่ดินนะครับ ก็คือการเราที่เราจะสอบกรมที่ดินน่ะเราก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจ ใน หน้าที่ของหน่วยงานแล้วก็ประวัติความเป็นมานะครับ เพราะว่า อาจจะมีการออกสอบข้อสอบของกรมที่ดินเนี่ย แนวข้อสอบกรมที่ดินที่ ออกประมาณ 3-4 ข้อนะครับ ที่ อาจจะถามถึงประวัติของความเป็นมาของกรมที่ดินนะครับ ก็ กรมที่ดินนะครับ เป็นหน่วยงานระดับกรมนะครับ สำคัญนะครับบางทีโจทย์ถามนะครับว่าเป็นหน่วยงานระดับไหนสังกัดอะไรนะครับ อยู่สังกัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ กระทรวงมหาดไทยเนี่ยมันมีหลายหน่วยงานนะครับ ที่ผมจะยกตัวอย่างเช่นก็กรมการปกครอง กรมการปกครองนี่ก็มหาดไทย กรมการพัฒนาชุมชน พัฒนาชุมชนนะครับ ก็มหาดไทย แล้วก็ปภ.นะครับ กรมป้องกัน สาธารณภัย เนี่ยก็คือเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทยครับ บางทีโจทย์อาจจะหลอกเราได้ บางทีเขาไม่ถามว่ากรมที่ดินเนี่ย สังกัดกระทรวงมหาดไทยหรอก เขาอาจจะยกตัวอย่างมาว่าหน่วยงานในข้อใดต่อไปนี้ มีสังกัดเดียวกับกรมที่ดินก็ได้ ซึ่งมันก็แล้วแต่นะครับ ว่าเขาจะโจทย์อาจจะหลอกไหมอาจจะไม่ออกเลยก็ได้ หรืออาจจะมีหลอกกันบ้างนะครับ ก็แล้วหน่วยงานกรมที่ดินมีหน้าที่อะไรก็คือ หน้าที่หลักของกรมที่ดินก็คือการดำเนินงานออกหนังสือแสดงสิทธิ์ที่ดินในราษฎรนะครับ ออกโฉนด ให้บริการจดทะเบียนทำนิติกรรมขายโอน ที่ดินนะครับ แล้วก็อสังหาริมทรัพย์อย่างอื่นด้วยนะครับ แล้วก็รวมทั้งการจัดการที่ดินให้ประชาชนนะครับ สัญลักษณ์ของกรมที่ดินนะครับ จะมีลักษณะเป็นรูปวงกลมนะครับ ลายเบื้องบนเป็นรูปราชสีห์นะครับ นี่คือราชสีห์ ยืนอยู่นะครับ ประกอบด้วยรูปพิทยาธรดำเนิน อยู่ด้านซ้ายนะครับ นี่คือรูปของพิทยาธรดำเนิน ส่วนด้านขวาก็จะเป็นมนุษย์นะครับ เป็นมนุษย์ ยืนอยู่นะครับ พิทยาธรดำเนินนะครับ มือขวาถือดอกบัว มือซ้ายถือพระขรรค์นะครับ ส่วนมนุษย์ก็คือหันหน้าเข้าหากันอยู่นะครับ มนุษย์ถืออะไรอะถือกระแสนะครับ ถือเส้นกระแสอยู่นะครับ หันหน้าเข้าหากันแล้วก็มีเถาวัลย์รายล้อมนะครับ อ่ะส่วนความหมายนะครับ ก็คืออย่างรูปราชสีห์ด้านบนเนี่ย รูปราชสีห์ด้านบนเนาะ ก็จะหมายถึงว่ากรมที่ดินเนี่ย เป็นหน่วยงานของที่สังกัดอยู่ในกระทรวงมหาดไทยนะครับ ส่วนรูปพิทยาธรดำเนินนะครับถือพระขวัญมือขวาถือดอกบัวมือขวาถือดอกบัว มือซ้ายถือพระขรรค์นะครับ ก็มีความหมายไปในทางการจัดสรรที่ดินนะครับ พิทยาธรคืออะไร พิทยาธรก็คือมีศักดิ์ต่ำกว่าเทวดานะครับ ในประวัตินะ มีศักดิ์ต่ำกว่าเทวดา แต่มีวิชาอาคมสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนมนุษย์นะครับ มือซ้ายถือเส้นกระแสหันหน้าเข้าหากับพิทยาธรก็มีความหมายไปในทางจดทะเบียนสำหรับทำนิติกรรมสัญญานะครับ บางทีข้อสอบอาจจะออกนะครับ ไม่เรียกว่าอาจจะออก อันนี้เคยถาม เคยออกมาเมื่อประมาณปี ผมไม่แน่ใจว่า 62 หรือ 63 นะครับ เคยเจออยู่ครับว่าถามว่าความหมายของสัญลักษณ์กรมที่ดินคืออะไร ถามว่าเนี่ยบุคคลในรูปเนี่ยคือใคร เนี่ยคือใคร คือใครอะไรเงี้ย เคยมีนะครับ เคยมี ถ้าอย่างน้อยคือไม่เจอในข้อสอบก็อาจจะเจอในตาสอบสัมภาษณ์ก็ได้นะครับ เป็นการวัดความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับกรมนะครับ ตรงนี้ครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็คือรัชกาลที่ 5 ท่านทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับ ให้กระทรวงเกษตราธิการออกโฉนดที่ดินครั้งแรกที่เมืองกรุงเก่านะครับ ก็คืออยุธยา โดยโฉนดที่ดินฉบับแรกออกวันที่ 1 ตุลา พ.ศ. 2444 นะครับ แล้วก็มีพระบรมราชโองการก็คือให้สถาปนากรมที่ดินขึ้นเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2444 นะครับ แน่นอนว่าสไลด์นี้สำคัญแน่นอน ต้องจำให้ได้เลยว่าวันเกิดกรมที่ดินวันที่เท่าไหร่นะครับ ในส่วนของประวัติความเป็นมานะครับ ก็จริงๆมันก็ความเป็นมาเรื่องที่ดินนะมันมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วก็คือที่ดินมันมีปัญหามาตลอดครับ เราทำไร่ทำนามันก็ต้องมีการจัดระเบียบนะครับ จัดระเบียบแล้วก็ลดข้อขัดแย้งข้อพิพาทนะครับ ดังนั้น ในสมัยอยุธยานะครับ ก็จะมีการบริหารจัดการแบบจตุสันดมนะครับ คือเรียกว่าเวียงวังคังนานะครับ ที่เราเคยเรียนกัน เป็นประวัติศาสตร์สมัยก่อนนะครับ ก็อย่างกรมที่ดินเนี่ยก็จะจัดอยู่ในหมวดหมู่ของกรมนานะครับ ก็คือทำหน้าที่เป็นตุลาการตัดสินปัญหาเกี่ยวกับที่ดิน แล้วก็ จัดหาที่ดินให้ราษฎรในสมัยนั้นนะครับ เข้าไปทำมาหากินนะครับ ส่วน ประวัติความเป็นมาอันนี้ก็ อ่านได้นะครับ ก็จะยาวๆหน่อย มาผมจะมาสรุปตอนท้ายนะครับ ก็ เมื่อ วันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับ เมื่อมีวันสถาปนากรมที่ดินแล้ว ดังนั้นเจ้ากรมคนแรกของกรมที่ดินก็จะเป็นนาย W.A. เกแฮมนะครับ นาย W.A. เกแฮม เป็น เจ้ากรมคนแรกก็คืออธิบดีกรมคนแรกนะครับ ก็ เหตุในการเกิดของโฉนด ที่ดินเนี่ย คือ เขาเรียกว่าสมัยรัชกาลที่5เนี่ยผมขออนุญาตย้อนมาหน่อยนะให้เห็นภาพ ก็คือมันมีปัญหาข้อพิพาทเรื่องที่ดินก็คือมันไม่มีอะไรเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับไม่มีอะไรเป็นโฉนดคือ เราก็ไถที่ทำที่กันเองชาวบ้านทำเองสุดท้ายก็คือมีการลุกล้ำที่เสร็จมึงลุกที่กูกูลุกที่มึงอะไรอย่างงี้ครับขออนุญาตใช้ <laughs> ขออนุญาตไม่คำไม่สุภาพนะครับอะไรประมาณนี้ แล้ว ทีเนี้ย เพื่อแก้ไขความปัญหาตรงนี้ซึ่งให้เกิดความกระจ่างในเรื่องกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึง ก่อตั้งกรมที่ดินขึ้นนะครับ ขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาตรงนี้โดยเฉพาะเลยซึ่ง อันนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับ ความเป็นมานะครับว่าสังกัดอะไรเงี้ยเคยย้ายข้ามไปข้ามมาอยู่ช่วงหนึ่งนะครับก็จากกระทรวงเกษตรมามหาดไทยไปกระทรวงเศรษฐการกระทรวงเกษตรตาแล้วก็กลับมาเป็นกระทรวงมหาดไทยเหมือนดังปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนราชการกรมที่ดินนะครับก็ จะมีตั้งแต่ท่านอธิบดีไล่ลงมาเป็นรองผู้ตรวจที่ปรึกษานะครับก็จะมาเป็นการบริหารส่วนกลาง บริหารส่วนภูมิภาคนะครับ ซึ่ง ส่วนภูมิภาคนี้ก็คือ กระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับตามจังหวัดตามสาขา ตามตำบลตามอำเภออะไรครับก็จะมีหมดส่วนกลางก็จะมี2ที่ใหญ่ๆนะครับก็คือ ที่แรกนะครับก็จะเป็น อาคาร B ศูนย์ราชการนะครับก็ ศูนย์ราชการแจ้งนะครับ ซึ่งใครสอบผ่านก็คือก็จะได้มารายงานตัวที่นี่แหละ แล้วก็มาสอบสัมภาษณ์สอบอะไรกันที่นี่เลยที่อาคาร B ศูนย์ราชการนะครับส่วนอีกที่หนึ่งก็จะเป็น ในส่วนของอาคารรังวัดปากเกร็ด นะครับอาคารรังวัดปากเกร็ด ก็ไม่ออกสอบหรอกครับอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆเผื่อใครไม่ทราบว่าส่วนกลางอยู่ตรงไหนก็2อาคารนี้ก็ไม่ได้ห่างกันมากครับห่างกันประมาณ5โลนะครับอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไกลกันเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นคณะผู้บริหารนะครับ ในปัจจุบันก็ ต้องจำนะครับ <laughs> จำหน่อยนะครับว่าท่านอธิบดี ชื่ออะไร ท่านรองชื่ออะไรนะครับ รองคนนี้คนนี้ ท่านที่ปรึกษาอะไรอย่างนี้ครับ ก็ อาจจะมีถามนะครับ ถามในข้อสอบบ้างบางปีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้มาดูตัวอย่างข้อสอบจริงก่อนของ ที่ผมยกตัวอย่างขึ้นมา คือผมจะยกตัวอย่างมาแค่3ข้อนะครับ จริงๆในส่วนอื่นก็คือจะอยู่ในชีตสรุปที่ผมจะทำไว้แล้ว ก็ผมให้เวลานะครับ3ข้อนะครับ เดี๋ยวผมจะเฉลย ให้เวลาสัก 10 วินะครับ เพราะว่าไม่ยากเท่าไหร่ก็คือเพิ่งเกริ่นไปก่อนหน้าแล้ว ทีนี้ก็คือ วันสถาปนากรมที่ดินนะครับ ก็ วันที่เท่าไหร่ครับ ก็คืออย่างที่บอกคือต้องจำให้ได้นะครับ จำได้ไหม เฉลยนะครับ เดี๋ยว วันสถาปนากรมที่ดินนะครับ ก็คือวันที่17 กุมภาพันธ์นะครับ ขออนุญาตนะครับ วันที่17 กุมภาพันธ์ ปี 2444 นะครับ ส่วนกรมที่ดินอยู่กระทรวงอะไรแน่นอนครับ มหาดไทย แล้วสุดท้ายอธิบดีกรมที่ดินคนปัจจุบันชื่ออะไรครับ ก็คือท่านนิสิตจันทร์สมวงศ์นะครับ ก็คือ นาย นิสิต จันทร์ สม วงศ์นะครับ ก็ ตัวอย่างคร่าวๆนี่คือผมก็จะยกมานะครับ ซึ่งในชีตสรุปก็จะมีอีก ซึ่งท่านใดสนใจชีตสรุป แนวข้อสอบเพื่อให้ทันต่อการสอบนะครับ ก็ สามารถ ทักไปที่เพจได้นะครับ ก็คือ อยู่ตลอดนะครับ ส่วนมากก็คือ จะอยู่หน้าคอมตลอด ก็คือถ้า ท่านทักต้องการซื้อก็คือผมก็จะตอบตลอดนะครับ ก็จะรีบจัดส่งให้เลย ก็ การนี้ก็คือเป็นการปกติผมลงคลิปก็ไม่ค่อยมีเสียงหรอก ส่วนมากจะลงเก็บไว้ก็คือครั้งแรกอาจจะมี ติดขัดบ้างครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทยอยทำสรุปแนวข้อสอบใน part ต่อๆไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือขอขอบคุณมากนะครับ